ไอแฮมไอแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้ครับเราจะมาพูดถึง monster ทรยศประจำทีมนะครับผมอ่ามีใครมีตัวไหนที่มันชอบแบบทรยศเราบ้างนะผมก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองครับเห็นไลค์เยอะๆรู้สึก happy จริงๆนะครับผมอ่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมา เปิดโปงนะฮะห้าตัวละครที่มันชอบทรยศผมมากๆเลยนะครับผมทรยศจนรู้สึกว่าบางทีก็เกินไป <laughs> บางทีพี่ก็เกินไปนั่นเองครับมีตัวไหนบ้างมาดูกันนะครับแล้วของเพื่อนๆมีตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับตัวแรกกันก่อนครับเปิดซิงครับผมสี่ดาวตัวแรกที่เราแบบหวานเจี๊ยบนะครับผมก็คือพี่ลิทนั่นเองครับทุกคนโอ้แม่จ๋าแม่เจ้านะผมคือต้องบอกก่อนว่าลิทเนี่ย มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายคนอ่ะอาจจะแบบหยิบมาในสถานเออบางสถานการณ์ อย่างเช่นเจอม้าลมอย่างเงี้ยอาจเจอม้าลมเจอโอลิเวอร์ลมอย่างเงี้ยเจอแบบตัวที่มันสามารถได้เข้า turn ถี่ๆบ่อยๆเงี้ยเราก็จะหยิบตัวของลิทไฟไปแก้ทางใช่ไหมเพื่อที่จะหวังว่าเอ้ยถ้าลิทไฟมาดีดมาเนี่ยมันจะสามารถทำจังหวะได้นะทำ damage ได้นะอะไรประมาณนั้นเป็นต้นจริงปะแต่ว่าส่วนมากที่เราเจอก็คือหลวงพ่อครับหลวงพ่อจำวัดครับผมฮัลโหล <laughs> หลวงพ่อยืนนิ่งเลยนั่นเองครับก็อันนี้เป็นตัวที่ห้าเลยนะครับผมที่ผมให้อยู่ใน tier ที่แบบหนึ่งในห้าจริงๆมันมันก็อยากให้มันอยู่บน rank บนๆแหละแต่ว่าทุก rank มันใกล้ๆกันหมดอะคะแนนใกล้ๆกันหมดเลยนั่นเองครับทีนี้เดี๋ยวเราเสริมความรู้กันสักเล็กสักน้อยแล้วกันนะครับสำหรับตัวของลิทเนาะลิทธาตุไฟเนี่ยจริงๆมันมี skill ที่ค่อนข้างดีมากๆก็คือเป็น passive ติดตัวของมันนะครับผมก็คือเมื่อไรก็ตามครับที่ศัตรูเนี่ยได้เล่น turn จบ turn ของมันเนี่ยมันจะมีโอกาสนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นการแทรก turn นะครับได้รับ turn เพิ่มมาทันทีเนี่ยแล้วที่สำคัญพอได้รับ turn เพิ่มขึ้นมาทันทีตรงนี้นะครับมันจะมีในเรื่องของการสร้างในเรื่องของ buff โจมตีแล้วก็ buff อัตราติด critical ให้ตัวของน้องเองเป็นเวลาหนึ่ง turn ใช่ไหมทีนี้เวลาที่เราทำ rune ลิทเองอะ เราไม่จำไม่จำเป็นต้องทำ rune crit rate ร้อยนะครับเราทำ rune crit rate เพียงแค่เจ็ดสิบก็พอแล้วเพราะว่า buff cri ที่มันสร้างมาเนี่ยคือ buff cri เนี่ยจะเป็นการสร้างในเรื่องจะเป็นการเพิ่มโอกาสตรงนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นนะครับผมเวลาที่สร้างในเรื่องของ buff cri มาตรงนี้ครับเราทำ crit rate แค่เจ็ดสิบก็เป็น crit rate ร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ตัวของลิทเนี่ยมันไม่ว่าจะเป็น skill ที่หนึ่งหรือ skill ที่สองเนี่ยมันตีหลายฮิตใช่ไหมครับดังนั้นเวลาที่เราใส่ rune ก็จะใส่เป็นเออเวลาที่ใส่ flag อ่ะก็จะใส่เป็น additional bind ตามค่า speed additional bind ตามค่าเลือดหรือ additional bind ตามค่าต่างๆก็ได้นั่นเองนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าตัวของลิทเองเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยนะถ้าหยิบถูกเกมมันเก่งจริงๆส่วนมาก rune ที่แนะนำของลิทเนี่ยที่ใช้งานกันก็จะเป็นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น stun แล้วก็จะเป็นตัวของ extra turn นะครับประมาณนั้นเป็นต้นแต่ผมแนะนำว่ายืนพื้นที่วิวจะดีมากๆเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวที่เจาะได้เยอะนะครับพวกรี skill นะครับผมพวกทำให้เกิดสถานะแบบต่างๆเนี่ยดังนั้นน่ะการที่ลิทใส่วิวเนี่ยจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับอันนี้คือตัวแรกกันก่อนเลยนั่นเองครับตัวที่สองครับยังอยู่กับ monster สี่ดาวอีกเช่นเคยนะครับผมหนีไม่พ้นครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นเหมือนกันไหม คุณรู้จักคำว่าแวมสามโต้ที่นิ่งเฉยไหมครับ <laughs> เออจริงๆอ่ะ ไอตัวระดับที่สี่กับที่ห้าเนี่ยผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าเอ้ย แวมเนี่ยควรจะเป็นที่ห้าไหมหรือลิทควรเป็นที่ห้าดีแต่ผมรู้สึกว่าลิทเนี่ยมันก็ยังมีบางตาที่มันดีดลงๆบ้างนะแต่แวมเนี่ยบางตาบางเกมอ่ะมันไม่ดีเลยเพื่อนๆจริงๆต้องบอกก่อนว่าแวมเนี่ย ที่ผมให้มันอยู่ตรงเป็น monster ทรยศเนี่ยจริงๆไม่เชิงว่าเป็น monster นะเว้ยมันเป็น rune ทรยศทุกคน <laughs> เข้าใจคำว่า rune ทรยศไหมแต่ว่ามันอยู่ในร่างของแวมไงก็เลยแบบเข้าไปอยู่ใน tier ของ monster ไปเลยแล้วกันนะฮะจริงๆอ่ะแวมเนี่ย แวมเนี่ยคนเล่นหลายสายไม่ว่าจะเป็นแวมแวม speed แวมแบบ extra turn นะครับออก turn บ่อยๆหรือจะเป็นแวมเคาน์เตอร์อย่างที่วันเล่นอยู่วันอ่ะจะเล่นแวมเคาน์เตอร์เพราะว่าวันเล่นรับสวนใช่ไหมพอเราเล่นรับสวนเราก็จะเน้นแบบทางแบบเคาน์เตอร์หน่อยๆยืดยืดนานๆหน่อยแต่ที่ที่ผมเจอเนี่ยส่วนมากแวมก็จะยืนขาตายแบบ ฝั่งศัตรูมาตีสะกิดติ๊กติ๊กติ๊กแบบนี้ทำอะไรอ่ะแกแกทำอะไรอ่ะเออตีตีไปเถอะฉันขี้เกียจโต้วะอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่เราใส่ rune สามโต้นะครับแล้วการโอกาสโต้เนี่ยคือมัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม่จ๋าโอกาสโต้เนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะมากๆพอมัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จปั๊บแล้วมันไม่โต้อะเราต้องรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มึงไม่โต้เลยเหรอวะอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นนะครับนี่คือแวมที่แบบอยู่ในเวอร์ชั่นแบบน้องน้องแบบน้องเหงาน้องแบบขี้เกียจโต้นั่นเองครับผมประมาณนั้นละกันนะอันดับที่สี่เนี่ยเป็นที่ rune ซะมากกว่านะครับไม่เชิงเป็น monster หรอกนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันนะครับผมอันดับที่สามครับผมทุกคนนะอันดับที่สามอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับเหมือนกันครับผมโอ้โหให้ไปอยู่คิวเดียวกันเลยแม่จ๋านะครับผมนั่นก็คือไลก้านั่นเองครับ ดี เค ไฟโนหนึ่งของเรานะฮะเรียกได้ว่ายืนขาตายพ่อหนุ่มคนนี้นะผมบางตาก็ดีดเป็นกบนะบางตาก็ยืนนิ่งสนิทนะครับผมจริงๆตัวของ ดี เค ไฟ มันจะมี passive skill ที่เก่งมากๆก็คือ passive นี้ การโจมตีของน้องเนี่ยจะไม่มีวันฉลับเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาที่ตัวของศัตรูมาตีเราเนี่ยเราจะรับ damage นะครับเพียงแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเลือดเราเท่านั้นจะไม่มากไปกว่านี้นั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยเอาพูดง่ายๆคือเราจะต้องตี ดี เค ไฟ ถึงห้าทีทุกคนถึง ดี เค ไฟ ถึงจะตายนะครับผมทีเนี้ยตัวของน้องเนี่ยยังไม่หมดความเก่งเพียงเท่านี้ครับน้องจะมีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นการเคาน์เตอร์กลับนะครับเวลาที่เราถูกโจมตีนั่นเองครับดังนั้นน่ะ ดี เค ไฟ คนก็จะเลยเลยจะใส่ rune เป็นแบบ phase ดูดเลือดกันเยอะๆอ่าดูดเลือดเนเมซิสเพื่อที่จะให้โต้กลับพอโต้กลับเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะแบบได้ดูดเลือดพอได้ดูดเลือดเลือดเราก็จะเต็มอะไรประมาณนั้นคนก็เลยนิยมใส่เป็น rune ดูดเลือดแล้วก็เนเมซิสกันนั่นเองนะครับแต่ที่เนี้ยทำไมมันอยู่ monster ทรยศกันนะครับผมคือ passive เปอร์เซ็นต์อ่ะ passive ของมันเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะจะเป็นการเคาน์เตอร์แต่พี่เกยืนเออโหลกูจะเหลือจะเชื่อ <laughs> ผมแบบ เออ คือพี่ คือแบบคือพี่โตหน่อยพี่ให้ฮัลโหลกูเหนื่อยกับลุ้นกับมึงแล้วเนี่ยคือเหงาเลยอ่ะบางทีก็เหงาแบบยืนนิ่งๆเฉยๆอย่างเงี้ยไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะครับเหมือนอารมณ์แบบเมื่อกี้เลยแบบเมื่อกี้ก็คือสายโต้เหมือนกันก็คือหนักเหมือนกันครับผมอ่ะประมาณนั้นอันนี้อยู่อันดับที่สามครับผมสำหรับตัวของ ดี เค โนโต้นั่นเองครับผม ดี เค โนโต้นะครับผมอันดับที่สองกันนะครับผมอันดับที่สองเนี่ยผมให้น้องกระเป๋าเลยนั่นเองเป็นตัวหนึ่งที่ จะเรียกว่าลูกรักหักเหลี่ยมโหดก็ได้นะครับผมสำหรับตัวของกระเป๋าธาตุเอ่อธาตุน้ำนั่นเองครับผมอ่ะจริงๆตำแหน่งของกระเป๋าน้ำเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับเป็นตัวที่แบบสามารถที่จะเป็นการเอ่อ ขโมย buff ได้อ่าขโมย buff ฟ้าของศัตรูได้ขโมยเกจได้นะครับผมดูดเกจได้นั่นแหละนะครับผมแล้วก็เป็นการซ่อน monster เนี่ยเข้าไปมิติควอนตัมซึ่งมันเป็นการซ่อนถึงสิบ turn นะครับผมสิบ turn เนี่ยนับ turn ตัวของเราด้วยแล้วก็ turn ศัตรูด้วยนั่นเองนะครับผมสิบ turn แล้วก็ในสิบ turn เนี่ยมันจะเป็นการลดเลือดทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณว่าหุบศัตรูสองครั้งศัตรูคือตายเลยนั่นเองครับผมประมาณนั้นกระเป๋าน้ำก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมรักมากแล้วก็ชอบมากนั่นเองครับก็หยิบมาเล่นบ่อยแบบบ่อยเลยนั่นเองครับสำหรับตัวของกระเป๋าน้ำนั่นเองแต่ทีเนี้ยทำไมมันถึงอยู่ในช่วงของการทรยศนะครับเป็นอันดับที่สองนะครับผมจริงๆกระเป๋าน้ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีกิมมิคบางกิมมิคที่สำคัญเวลาที่เราหยิบมันมาเนี่ยคือเราต้องการซ่อนศัตรูให้ติดนะครับผมแอบพอซ่อนไม่ติดซับ combo ของเราที่เราวางไว้มันจะแตกเว้ยทุกคนมันจะแตกพ่ายเลยทันทีดังนั้นตัวของกระเป๋าน้ำเองอ่ะผมก็รู้สึกว่าทำไมวะทำไมต้องเป็นเองว่ากระเป๋าน้ำ <laughs> เป็นตัวที่หนึ่งถ้าลบ buff อ่ะโอเคเรา happy ลบ buff ได้เออขโมย buff ฟ้าได้โอเค happy แล้วก็ลดเกจเออขโมยเกจได้หรือดูซับเกจได้เรา happy แล้วต่อให้จะซ่อนไม่ติดก็จริงแต่ผมเจออ่ะส่วนมากอ่ะขโมยไม่ติดดูดเกจไม่ติดซ่อนไม่ติดอีก <laughs> โอ้โห ผมเลยแบบโอ้ไอ้เหี้ยเกม คือมันเคยเป็นแบบสองรอบติดจนผมรู้สึกผมท้ออ่ะเออผมท้อจัดเลยนะครับผมอ่าและหน้าตัวของกระเป๋าน้ำเป็นอีกตัวหนึ่งที่หวังจังหวะได้หวังผลได้นั่นเองครับกระเป๋าน้ำเป็นอีกตัวนึงที่แบบความหวังมันสูงอ่ะเออนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของน้องกระเป๋าน้ำนั่นเองครับแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งครับผมทุกคนครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากตัวของพี่แกเลยนั่นเองครับตินไฟโนหนึ่งครับผมอันนี้ ดอกนี้เพื่อเธออันนี้ผมผมตั้งใจเอาน้องมาอยู่ตรงนี้มากเลยจริงเพราะว่าผมเกลียดมันครับทุกคนอ่ะจริงผมพูดตรงๆเลยผมเกลียดจินไฟมาก เกลียดแบบชนิดที่ไม่เคยจะเกลียด monster ตัวไหนหนักเท่านี้มาก่อนน่ะคือจินไฟเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ารำคาญทุกคน <laughs> ทำไมทำไมถึงมองว่าน่ารำคาญแบบนั้นใช่ไหมเออคืออีจินไฟน่ะหลักๆเลยที่ที่ผมเห็นแบบ น้องใช้นานนะคนอื่นก็จะแบบวิแกรีติดรี skill ติดขโมย buff ติดอย่างเงี้ยเออแต่ของผมไม่ใช่ไงของผมคือแบบ แล้วไงอ่ะคือ skill สามอ่ะจะขโมยไม่ติดอ่ะจะไม่รีด้วยจะคือไม่ขี้เกียจเหนื่อย <laughs> ดูมันทำกับผมดีทุกคนโห replay เดี๋ยวผมแบบ ผมเจออย่างเยอะผมจนแบบผมจนหลอนน่ะผมจนแบบเออมึงจะทำอะไรก็ทำของมึงเถอะจินกูจะเลือกกูจะกูไม่อยู่คุยกับมึงแหละจนผมรู้สึกอย่างนั้นอ่ะทุกคนคิดสภาพดูดิว่าผมต้องเกลียดมันขนาดไหนอ่ะผมถึงขั้นเอาจินไฟอ่ะออกจากบล็อก monster ไปเลยนะเว้ยทุกคนจริงแบบเกลียดมันถึงขั้นแบบเออจินมึงจะไปไกลๆก็ไปนะ <laughs> คือผมเอามันออกจากบล็อก monster ไปเลยไม่ไม่เอาเข้ามาบล็อกเลยครับเพราะว่าผมเกลียดมันมากนะครับผมเกลียดมันแบบ ไม่อยากคุยอ่ะไม่อยากมองหน้าเออประมาณนั้นนะครับแบบพอพอทีคนอย่างเธออะไรครับผมมาดังนั้นจินไฟก็เลยอยู่ใน rank ของที่หนึ่งนั่นเองครับผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะโดนพี่แกกระทำมาเหมือนกันนะครับจินไฟเนี่ยผมแม่นยำร้อยนะทุกคนร้อยเลยประชดชีวิตสุดๆอ่ะเออร้อยแบบร้อยสุดๆอ่ะเออจินไฟก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะแต่ว่าแบบตามนั้นแหละมันรีไม่ติดเนี่ยมันรีไม่ติดก็เออหน่อยครับผมอ่ะรีไม่ติดด้วย skill สามนะ skill สามของน้องคือเป็นการโจมตีนะครับผมแล้วก็เป็นการขโมยในเรื่องของเอฟเฟกต์เสริมพลังทั้งหมดนะครับแล้วก็ลดเกรด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่าเอ่อรี skill ของศัตรูนะครับจน max เลยนั่นเองครับทุก skill นะฮะเก่งขนาดนั้นครับแต่รีไม่ติดกูละกูละเครียด <laughs> โอเคครับผมก็นี่คือ monster นะครับผมทั้งห้าตัวละครนะครับที่ผมเกลียดมากแล้วมันทรยศผมมากๆของเพื่อนๆมีใครตัวไหนยังไงบ้างสามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน see you next time นะจ๊ะ Bye.